โอ้ยง่วงงามเลยยายอ่อนไหมนี่ยี่สิบสี่หมื่นที่ยายอ่อน
แม่นยี่สิบสี่
ซีไว้ซีไว้ตี
สี่ว่าย
โอ้ยหูแม่
เดี๋ยวนี้ใจเย็น
เนี่ย
บด
เขาเป็นพ่อพันธุ์เนอะเขาว่าเป็นพ่อพันธุ์
บ่ ไม่แห้งมันบดนี่ดอกบ่มันไม่
อืมนั่นคนกำลังสิเห็นอย่างบุ้ยสองตาเนี่ย
สนเข้าหัว
สนเขางัว
ใช่ยังไงท่าน
โอ้เพิ่นได้งัวไหนล่ะอยู่ทางไหนเหมือนบ่
ใส่
แม่นจุงเด็กไปทาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ สนเขาวัวมันเสียยุ่นเสียยุ่นตายุ่น เออบ้านบกวนก็ไปยามด่างน้ำเล่า เมื่อนี้ เพิ่งเพิ่นเฮ็ดเนี่ยเพิ่นเตรียมอุปกรณ์อยู่นี่
ว่าสิเอิ้นอบตแหล้วเอิ้นผู้ใหญ่เนี่ย
เหลาไม้ไผ่เหลาหยังเพิ่งเพิ่นเฮ็ดจังไหน ลูกหลานเกิดไม่ใหญ่รุ่นบ่อยจากนี่วิธีการ มาแต่กับพ่อใหญ่ไรมันบ่ทันมีมันเป็นอย่างเขาเขามักยักเมาบ่
บ่มันเมามันเมาสิ อืม
คล้องไว้น้ำค้างนี่บ่
แม่น
มันมันบ่ดีบ่แบบมัน
บ่เขาไปลามมันบ่ได้มันสิหลุด
มันดึงยาก
อืม
โอ้ยพ่อใหญ่สมแม่แม่ใหญ่สมบูรณ์ท่านได้เห็นอยู่
อืม
เห็นแล้วบ่
บ่
อ้าว
เอ้ยกล้วยศูนย์บ่กล้วยจับไปเสียแม่เตียวว่านลงไล่อยู่นั่น
จักแล้ว
อืมยายสมบูรณ์นี่ยายนางนี่บ่
อิหยังโล
อืม
ว่าไม่ท่านไปว่าสิมาจับซอยจะข้าว
อืม
สนเข้าหัว
เนี่ยกำลังเหลาครับเหลาไม้เหลาเนี่ย
เรานี่ล่ะ
ผูกเฮ็ดกับเสือก
ไม่ไปปล่อยน้ำบ่ยังไง
เข้าแดงแดงๆนี่
ถึงเวลาแล้วบ่
อืม
เว้ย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 บักนี่
โอ้ยบ่ทันนะ
เฮ้ยบักอันนี้แม่
<laughs> โอ้ยมันก็หยอกแม่จังซั่นละอ่า
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
อ่าซื้อว่างไหนก็ใส่มักหยัง
บักซี่ไว้
สิบ่อันไอ้เอาหอมตะ
สายฟ้าน้องหอมตั้งว่าสายฟ้า
พันธุ์มันสายพันธุ์มันคือสีไว้แต่ว่าอันอัน
เออแต่ว่าซื้อมันบักสายฟ้า
ตั้งชื่อว่าบักสายฟ้าว่าซั่นคุณสายฟ้า เออสลามหน่อย
มักหยอก
สลามหน่อยเฝ้าอยู่พุ่นอ่า
บอกว่ามักหยอกน้ำ เบิ่งแน่เบิ่งแน่
อืม
อืม
เป็นพอพันธุ์แล้วงามเลยตัวใหญ่ครับเนี่ย นี่แล้วอืม ผสมหลอดมาย่ายนี่
แม่น
ผสมหลอดว่าท่านว่า มีใบเรียบร้อย
ใบเรียบร้อย
อืม หมอเกษตรเกษตรอำเภอเพิ่นมา
คุณก็ซื้อมาใหม่ไว้จะฟ้าจับซอยพ่อใหญ่ครับ
นี่ เฝ้าอยู่บ่เฝ้าอยู่บ่เฝ้ากับมาซะก่อน
ข้าวกับข้าวเดียวยังไปปล่อยฮะ ครับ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 พอมึงบ่อยู่ พอเวลางัวอยู่พุ่น พ่อใหญ่อบต
ครับ
เอาของก็นั่นตื่นแต่ที
เราใส่โอ้ใส่เหล็กซี ไม้ไผ่ต่างหากบ่ไม่ยุ่นหรือเหล็กใส่ไม้ไผ่แล้วก็แล้ว
เอาดูของเจ้า
อืม อืม
เสียแล้วพ่อใหญ่มิแต่นี่ว่าแต่แตงอยู่ท่านใดพ่อใหญ่มาเหลาจังใด
โอ้ยวนเป็นง่ายๆเนาะ
อืมนี่คือเตรียมการเตรียมการนะครับอ่ะ
แน่บักนี่
ช่วงนี้อยู่ช่วงเตรียม เข้าซะกัน เพื่อที่จะไปเฮ็ดจังไหนเดี๋ยวสิวิธีการต่อไป งมควนอยู่คือหนังผีนี่เว้ย <laughs>
ตาสีมือไม่ใหญ่จันก็พ่อใหญ่ร้อย ยังถามหาเราแข็งแรงขึ้นหอดพ่อใหญ่ ก็เลยว่าโอ้ยเราแข็งแรงคือหยังได้แปดสิบกว่าว่า
ว่านไปคอกงัวเป็นเออเป็นศูนย์งัว
แม่นบ่บ่มา
งัวหลายงัวหน่อย
หลายอยู่บ่มีตัวงาม
มันเลยบ่ค่อยถือเป๊กปานนี้ติ
แต่บ่ยอมดอกลุงเสียวอีกอยู่กับแม่กับลูก
เออไปหาเบิ่งให้มันพอมันครบ ผู้เลี้ยงงัวดี
เดี๋ยวเลี้ยงแต่
อืม
นี่ละจะน้อยก็ได้เลี้ยงหลานข่อยเล่าดอก
เลี้ยงไอ้งัวงามงัวดีตอนนี้พ่อยุ่นหาหญ้าหาอยู่ปลูกหญ้าปลูกอยู่ไว้
ยุ่นไปใส่
อืม
แหงครับ
มันกำลังสิเฮ็ดเดี๋ยวรอวิธีการ
ใส่เน่าเลย
ควายหลายบ่ย้ายอยู่ศูนย์น้องผัก
กล้วยก็มีอยู่สามสี่ตัวละมันไปยากแต่น้ำไก่เนาะ
โอ้ย เออควายบ่บ่หลายคือเก่าติมันไปใส่เขาห้อยห้อยไปทางไหนหมดแต่เก่า
จากกล้วยหกเจ็ดตัวนี่
แต่เก่าก็แม่นศูนย์ของน้องผักตัวมันไปบ่ถึกศูนย์บ่คนละศูนย์
ไปไปศูนย์เดียวนั่นล่ะ
ศูนย์เดียวกันติ
ศูนย์ทางไปอั่น บ้านนั่นเอาหานั่น
อืมเพิ่นขายงัวขายได้ช่วงจุดว่าหันจักโตแม่ลูกคือตัวเดียว
<laughs> แม่ลูก
แม่ลูกได้เท่าไหร่ก็เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่าเพิ่นเลยสิซื้องัวมาแทนเนี่ยก็นี่ตัวนึงก็ออกมาใหม่นี่เออส่วนฉลามน้อยเป่าเลย อืม ลูกในน้องสิออกเงี้ยเนี่ยน้องฉลาม
เดือนหน้านุ้ยบักนี่
อืมมีนะตี
วันที่ยี่สิบมีนาบักนี่
โอ
บ่เดี๋ยวบุญประเวทน้ำโมดอกปีนี่
้ อืมอืมเอาเป็น
เดี๋ยวลงไปกรุงเทพ
ไปตามวาระมันละ
อืม
ตามบทบาท อ้าวโอ้หัวหน้ากับมาเอาหัวหน้าซอยกันหัวหน้านุ อ่ะย้าเข้าไป
ของพ่อนะครับ
เอาเอา
จอย
เร็วเร็ว ไปเข้าไป เอาเจ้าจะออกมาพี่บอกพยุน ฮะ เอาออกมาข้างนอกอยู่บ่
โอ้ยไม่
ฮะ
ไม่เหมือนกัน
โอ้จับไปอยู่เนอะ อืมนะครับผูกเขาผูกข้อไว้สักกันบ่ อืมเอาคุณคุณคุณคำคุณคำคุณ ได้มาเมื่อคืนนี่ว่าท่านพ่อตายุ่นว่า เออได้มาจากบาทเพิ่นกับบ่ท่านว่าดอก นี่เพิ่นสิเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามัน หัวแดง เลือดบามันบ่เลยจักหน่อย ใส่โจรก็มี <coughs> ขี่งัวขี่ควายเพิ่นพ่นเออมันสิหน่อยพุ่น ใส่ไห้ใส่หน้าตัวเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อืมหางเงาหางหุ่นจีกำลังอ่านดากอยู่ก็มี อืมสีสนเข้าว่าสันว่า สนสะพายสนสะพายสนสะพาย สนเข้าให้งัว
เออเหมือนแท่งก็พอสองคนดึงเมื่อกัน
หนูจับดีกันหนู
ตัวนึงอัน
เอาเดี๋ยวแก้เสียกตัวนี้ก่อน เดี๋ยวนะ
ดึงดึงเขามาอีก
เดี๋ยวแก้เสียกเข้าดูนี่ล่ะ
นี่เง่าแท้
มันถูกผ้าผูกพี่อยู่
มอนี่ไม่เชื่อตัวนี้
ฮะ
นี่เง่าเลย
เด็กพาไปยังพูดดิ ผมไม่ได้มาผมไปยังไม่ได้เอานี่
ออกจากงัวตัวนี้เนาะ
เอาเลยเอาละกลางบ่
เอานี่
เอาเนี่ยมันลงมา
อีจอย
ใช่นะใช้ก็ได้ใช้โลด ใช้กลางก็ได้ใช้พุ่งก็ได้ใช้นี่ก็ได้ใช้นี่
คือเอากลางพุ่น
เนี่ยนี่เหรอ เนี่ยห้องมัน
ที่ก็ไป
จัดสถานที่ก่อน
อ่า
อืม อืมนี่ตัวนี้เขาจะได้ลูกไหมเนี่ย
ไปให้ไงอายุ
ลูกมันกับตัวน้อยๆมั้งหันละเนี่ย
ช่วยแกถึงยัง
ใช้แกได้
เออ
ผมแม่นว่าต้นไม้แก
ก็ได้
มองไปนี่ละ
ถึงยัง
ได้ตัวเถิก
จะหักบ่เสา
โอ้เป็นตลด
มองแต่ว่ามันหันกล้วยเด้
โอ้ต้นนี้วะ
ฮะ
ต้นเข้า
มันต่ำ
ต้นตามแห้งแห้ง
ปล่อยเลยนุ
ตัวตัวสองพอแท่ง
อืมใน
บ่ มันไหนดิ
ไอ้รู้แท่ง
โลก
พอแท่งแท่งเองเลย
เก่ง
ตัวแรกก็ ตัวแรกก็แท่งง่ายก็สั่นตัวสองแท่งง่ายๆเลย
นี่แหละทหารเจ้าของคนอยู่คนละอยู่ค่ายทหารมันเจ้าของคน เจ้าของตัวกิ่งเพิ่นบ่ทันลงมา มันอยู่ค่ายพุ่นละเดี๋ยวเพิ่นสิลงมาอยู่ซั่นว่า ถ้ามามื้อนี้หัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ยักษ์ใหญ่ครับ อุ้มทีเดียวเท่านั้นทำนี่ยำพร้อมแล้วเอาบักเอาบักนาวหาดเล่นบ่เนาะฮะ
นี่ครับ อ่าใส่หลังนี่ อัดเลย
เอ้ยบ้านไปพ่นสเปรย์ทั้งนี้
เงี้ยครับ
โอ้อันตรายตะมอนี่ อาบน้ำอาบท่าดีบ่ ขาดเสื้อจะขวดมื้อคืนนี่
โอ้ยหลายหลาย
<laughs>
บัดหลาย
เออ มันมันมีติดจักคน
แค่สองคนสามคน
ห่วยห่วยห่วยมันดีดแห้ง
ติ๊กหน่อย
ว่า
อุ้ย
ปิดหัวดังนี่นี่ตัว
ต้องเดินเข้าไปอีกวะ โอเค
ตัวที่ผมจะถึงที่นี่เลย
เตรียมแล้วบ่เพิ่นได้เฮ็ดแล้วบ่
ตีรถ
ฮะ
รถ เกี่ยวสองห้าคนเราอยู่ข้างนี้เกี่ยว
กำลังจัดสถานที่มัน โอ้ย โอ้ เป็นเจ้าหลนี่ ไปเบิ่งทางคนกัน อืม โอ้
เอาดึงไปนี่
อืม โอ้บีบดังไปเลยบ่พยุน โอ้เฮงสีเลยตัวนี้
ดังเลยเนาะ
ทางทางให้มันเป็นหู เดี๋ยวสิสอดเสียกสอดหยัง อืม
นี่สี
อืมวิธีการ ปราดชาวบ้านนะครับ
เสียกเสียกเอาเสียกเอาเข้า
อืม
ไม่ดิ้น
ยีดังแห้งแต่
สนเข้าให้มันมาสนาให้มัน
นั่งกับปูว่างกับปู
ตะปูมีบ่ทางนั้นพ่อยุ่น
ไม่ยังไงแห้งเลย
มันรักมันจะหนีหอมมันใช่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 
อย่าดิอย่าดิอย่าดิ
ตะปูตะปู โอ้มันเฮ็ดง่ายๆตัวนี้
อะไรอย่าดีไม่เรา
หัวหน้าหัวหน้าเบิ่งหัวหน้านุได้พันมาจากตัวแล้ว บายด่างมันอยู่บ่นุ
วัด บอกครับ
เออเอาเอา ยอยอยอ สนเข้างัวว่าซั่นว่า ใส่เสือกใส่เข้าให้มันเวลาไปให้ไปหน้ามันจึงผูกง่ายลามง่าย อืม
หนัก
อืม เอาก็ดิ
ระวัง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 
โอ้ ยอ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 
มึงมึง นี่นี่อย่างเดียวดิ
มัด มัด มัดเออพอแล้ว
โอ้โห
อืม
โอ้ยเขามันเป็นอ่อนๆบ่นุ
แม่น้อง
มันเป็นดังอ่อนมันบ่
มึงรู้จับเลยจับไปก่อน จับเสียง
มันเป็นดังอ่อนมันติเนาะ
มันจะมือผู้ใดแท่งวะ
โอ้
แท่งไงหัวร่องบ่
ใช้ลูกพ่อมันใช่เลย
จึงไงเดี๋ยวจึงออกดังคือเก่าอยู่ว่ามันถือกระดูกมัน
ใช้ลูกพ่อมันเลย นะใช้ลูกพ่อมันเลย เดี๋ยวมาใส่ผูใช้ลูกพ่อมันจะหมดลิ้น
นี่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 แม่หลาม
ลามเว้ย ใส่พ่อพอดีเลยผูพอดีใส่พ่อ เอาสอบกันไป
เอ่อปั๊มกับงัวอยู่บ้านหมอนี่
เดี๋ยวตีมันเดี๋ยวตี
อ่า
ยับพอดี
มันนี่เลย มันหักไปแล้วมันยังโดดเตะ
เรียบเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย มีแต่สิมัดเชือกมัดเฝ้าบ่นี่
นี่
โอ้เลี่ยนจังหน่อยนะธรรมดาเนาะงัวใหม่เนาะ อืม
นี่ผมจะมาที่
ได้แล้ว มันไปกดไอ้ไอ้ไม่ลงมันก็ยืดเลย
ไปอาบน้ำกินข้าวไปแล้ว
หลาม เอาเกียร์เอาเกียร์มาดังมันเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหยิบเปียกเซลปุกเกียมาเร็ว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 
เอาเกียร์มาดังมันมันเรียกมันจะเข้าไว้
เดี๋ยวเอาเกลือมาทานะมันว่า
เกียมาใส่
นุน่าจะน้อยขนาดนุ
ให้มันเด้
อันบ่อันบ่ดินบ่ยังเป็นบ่เตีย
จอด
ไหว
เปลี่ยนแน่จังหน่อยธรรมดาแล้วมัน
บ่ดี
หูบ่เตียเป็นมันแห้งบ่เตีย
แข้งออก
เกิดมา
ทำนี่
อันนี้งัว
บ่แห้งแต่ที่แรกนะลุงเนาะ
พอดีแล้วล่ะพอดีเหมาะดูเนี่ย
งามอยู่
อ่า
งามบ่ลง
ปีหน้าปีเฮือกับเสื่องตัวโนะรับเสื่องนี่บ่โนะ
อีกสองปีสามปี
หัวหน้าโนะ
โอ้ยบ่พอสองปีดอกซึ่ง
เออหัวหน้าโนะรับเสื่อง
สิบเดือน
บ่เกินลงหน้าฝนนี่
อ่า
มาทำ
อืมนี่เจ้าของเพิ่นที่คนหนึ่งมากแล้วนะครับแม่แพทย์เพิ่น
ไปแต่งจังหันเราก็มา
ยายบางอ่อนเออ
เพราะมันออกมาทางนอกอีกกันนะพ่อใหญ่
ได้ลูกหน่อยผู้
นับเข้าแล้วกันผูกเข้าแล้ว
เออ
เขาก็ยังผูกเข้าอยู่
เรียบเรียบร้อยแล้วนี่
ครับ
ตาสีเพิ่นจัดการเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยตาแล้วก็สิ
อืม เสียบ
พ่อใหญ่ลุงไทยที่มันเป็นตาสร้างทางเนาะหนูเนาะยี่สิบสี่มือนี่เด้หนู
ปุ๊บอืม อืม อืมเจ้าของเพิ่นอยู่อีกผู้หนึงอยู่พุ่นละอยู่ทางเมืองกรุงพุ่นละอยู่ค่ายทหารพุ่นเออนายจ่าเพิ่นสิเพิ่นสิลงมาอยู่
นายจาติ
ไปแล้วบอกกี่ดื้อ
อาสิมาเสริมเขาคอกอีกแม่สองแม่อยู่ว่าซั่น
น่าสองตัวนะ
นั่นนั่น
อืม
นั่น
อืม
เอานี่ปาดออกจาก
กูเป็นบ่ยันกูบ่เป็นไอ้พ่อใหญ่
บ่หูดอกหูบ่เป็นควายด้วย
อืม
นี่นี่ปาด
มีดมีด
ปาดจากแม่ ปาดออกจากไม้แม่
คุณหลายๆหลาน บ่คือเสียหนูได้งัวหลาย
ง้อหูมันสิตายคน
อืม
เออน้ำกันคือแม่มึงมาน้ำกันมันคือเก่าล่ะ
ยากกันพอดีเลยเข้ามาแล้วผูกเลยเลย
มันมันบ่หัดที่จอยตอนเอามาใหม่ๆเนาะพ่อใหญ่เนาะงัวตัวนี้
ตัวนี้ก็เขาจะขอดไว้ไหม
จอยมาใหม่นี่ใส่เกียร์
ได้แต่น้ำผู้ดูเนาะผู้ขยัน
เอาไปให้ผู้ผู้เฒ่าใส่
ผู้เด็ก ผู้เด็กขยันก็ได้
เกียร์ก่อนนี่
ขยันเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เอาไปเอาเกียร์ก่อนมา
ขยัน ทำมาหากิน มันเพิ่นเอาเกลือใส่
มึงเด้อมึงเด้อ
เอาเกลือใส่เพิ่นมันเพราะมันแผลมันสิได้
ดีเดีย ยัง
เออ
ดี
แผลมันยังดีว่า
อันนั้นไว้ถ้าใส่บักหน่อยเนี่ยเมามันตัวนั้น
อืม อืม
มันในบ่ได้ยี่สิบสี่มื้อนี่
อืม
จับแข้งรถเด้อนี่นี่
เออ
เออเนี่ย
อืม งัวตัวน้อยตัวเนี้ยทำนี้แท่งได้ทำนี้เฮ็ดได้บ่ตัวน้อย
บ่แล้วลุงทำเนี่ยมันน้อยเฮ็ดบ่ได้
ญาติบ่
น้อยโพดเนาะ
ญาติบ่มึง
อืมทำ
เออ <laughs> เดี๋ยวจะเฮ็ดจะเฮ็ดดิเนาะ
เอา เนี่ยแล้วแล้วตอนนี้ใกล้สิแล้วแล้วเฮ็ดเป็นเข้าแล้ว
เอ้ยสวยสวยสวยคำคูณนี่ล่ะ
ใส่บะวิน อาหารอันนั้นมาเอ
นี่ละลุงซี่ไว้คือกันนี่เบิ่งหูมันนี่
อืม
นี่หูมันสิออกซี่ไว้นี่นี่ดำๆจังซี่มันเป็นซี่ไว้เลยแล้วมันืสินี่นี่นะ
อ ม อืม
แล้วลุงแล้วนี่นี่
โอ
พันซี่ไว้
้ เออเออเออ
กับหัวหัวหนกโหนกมองนี่แม่นโลด
เอาเห็บบอกว่านั่น
บ่แม่น
วัน
โอ้โหมันไม่เอาเลย
ฮะ หัวหัว
เออหูอยู่แต่เฮาไปสิกระดมข่อยเลยมาพ่อใหญ่สร้าง
เอา คำคูณคำคูณได้แต่น้ำผู้ดูผู้ขยันผู้ประหยัด เออ
เฮ็ดไปสลาลุง
ย้ายบางอ่อนแพทย์ตำบลเพิ่นกับตายุ่น
ให้เอาเรา เข้ากัน
โอ้
ให้เราผ้า
ดีใจน้ำเพิ่น
มันรอดตีนเด้
ดีใจน้ำเพิ่น
เอาไปลามเลยเฒ่า
เอาแค่นี้นะครับเนาะ
เดี๋ยวข่อยไปหัดดอก
เอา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 คำคูณคำคูณเด้อตายุ่นได้หวานเลย
ไปนำใน